มันเป็นทางเลือกที่แทบไม่มีทางออกที่ดีเลยนะคะ ระหว่างความเสียศักดิ์ศรีอธิปไตย หรือที่จะต้องมาเสี่ยงกับการต่อสู้ที่ไม่มีสหรัฐสนับสนุนต่อไปค่ะ พอแผนนี้หลุดออกมาจากสาธารณะแน่นอนว่ามันไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกแค่ในเคียฟและพันธมิตรในยุโรปอย่างฝรั่งเศส หรือเยอรมัน พอเห็นเนื้อหาแผนนี้นะคะ มีปฏิกิริยาของพวกเขาคือช็อกเลยค่ะ ต้องบอกว่าช็อกเลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกที่ออกมาแหล่งข่าวในยุโรปคือเหมือนกับว่าเขาถูกหักหลังอย่างรุนแรงค่ะ มันไปปลุกความกลัวเก่าแก่ที่ฝังไว้ลึกในจิตใต้สำนึกของเขาที่ยุโรปเรียกว่ายัยตาสงครามโลกครั้งที่สอง ยัยตาสำหรับคนฟังที่อาจจะนึกภาพไม่ทันนะคะ คือการประชุมหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มหาอำนาจอย่างสหรัฐสหภาพโซเวียต แล้วก็อังกฤษค่ะมานั่งขีดเส้นแบ่งยุโรปกัน มันคือฝันร้ายของชาติยุโรปค่ะ คือการที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐ รัสเซียไปแอบตกลงชะตากรรมของพวกเขาเอง โดยที่ไม่ให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจใดๆเลยค่ะ ซึ่งแผน ยี่สิบแปด ข้อนี้มันก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นเป๊ะๆเหมือนกันว่าวอชิงตันกับมอสโกกำลังถูกตัดอนาคตของยูเครนโดยที่ยุโรปนั้นเป็นแค่ผู้ชมอยู่ข้างๆสนามเท่านั้นเองค่ะ และยังมีรายงานที่ตกใจหลุดออกมาด้วยนะคะ เกี่ยวกับ การประชุมที่เคียฟที่เรียกว่า Nightmare Meeting หรือการประชุมฝันร้ายที่เจ้าหน้าที่ของสหรัฐพูดกับฝ่ายยูเครนแบบตรงๆเลยว่าคุณไม่มีไพ่ในมือเลยเพื่อกดดันให้ยอมรับข้อตกลงนี้นั้น คือคำพูดของสะท้อนถึงแรงกดดันมหาศาลค่ะ ที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่การเจรจาของฝั่งพันธมิตรแล้ว แต่มันคือการบีบบังคับให้ทางการทูตอย่างที่แท้จริงค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นทางยุโรปก็ไม่ได้นิ่งเฉยๆแล้วก็บ่นนะคะ พวกเขาก็รวมตัวกันเร็วที่สุดค่ะ กลุ่ม อี สาม ที่มีทั้งฝรั่งเศส เยอรมัน และมีพันธมิตรอื่นๆอีกค่ะ รวมทั้งแกนนำชาติ จัดประชุมกันนอกรอบนะคะ ที่เรียกว่า จี ยี่สิบ ค่ะ เขามีการร่างฉบับที่เป็นมิตรกับยูเครนมากๆค่ะ แล้วก็จุดยืนของยุโรปที่ชัดเจนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรมแดนที่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้กำลังค่ะ ที่สำคัญคือเงื่อนไขต่างๆ เช่น การเจรจาเรื่องดินแดนที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากการยิงมีผลบังคับใช้แล้ว ไม่ใช่การบังคับให้ยอมยกดินแดนล่วงหน้า เพื่อแลกกับการหยุดยิงค่ะ นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะคะ ไปยังวอชิงตันค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะว่ายุโรปนั้นไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ค่ะ ซึ่งประเด็นที่มันแปลกประหลาดที่สุดในเรื่องนี้คือว่าดูเหมือนจะไม่มีใครรู้หน้าชัดเลยว่าไอ้แผนที่ สิบแปด ข้อฉบับดั้งเดิมเนี่ยที่มันมันมาจากไหนกันแน่ในแหล่งข่าวข้อมูลเราก็พูดถึงความสับสนตรงนี้ไว้เยอะมากค่ะ ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่ามั่วซั่วมากๆค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ดูเหมือนจะมาจากการเจรจาในช่วงทางลับของ Back Channel ที่ระหว่างสตีเฟนทูตพิเศษของสหรัฐค่ะ กับคิลีดามิดิเยสเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของปูตินแล้วก็แต่ ต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ทูตอาชีพค่ะ วิทคอฟเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นเพื่อนเก่าแก่ของทรัมป์ ส่วนดัมมิสเวฟก็เป็น ซี อี โอ ของกองทุนความมั่งคั่งของแห่งชาติของรัสเซียค่ะ คือเป็นคนในแวดล้อมธุรกิจและก็การเงินที่ใกล้ชิดกับผู้นำ แปลว่ามันคือการเจรจาที่มาจากคนนอกวงการทูตแบบดั้งเดิมค่ะ นั่นคือความสับสนที่มาเกิดตอนนี้คือเรื่องนี้เข้าสู่ช่องทางปกติ มาร์โค รูบิโอนะคะ ต่างประเทศสหรัฐก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรก บอกว่าแผนนี้มาจากข้อมูลฝั่งรัสเซียค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเขาก็บอกกลับว่าสหรัฐเป็นคนร่างแผนนี้ขึ้นมาเองทั้งหมดค่ะ เรื่องนี้ก็ยิ่งวุ่นวายเข้าไปอีกนะคะ เหมือนกับว่ามีข่าวหลุดออกมาจากวุฒิสมาชิกของสหรัฐบางคนที่ออกมาแฉว่ารูบิโอได้บอกกับพวกเขาว่าเป็นส่วนตัวว่าเป็นแผนนี้จริงแล้วนะคะ มันคือรายการที่สิ่งที่รัสเซียเนี่ยอยากให้รัสเซีย wish list รัสเซียเป็นคนที่ปล่อยออกมาเองด้วย มันก็เลยเกิดคำถามใหญ่ว่าสรุปแล้วรัฐบาลสหรัฐกำลังทำอะไรกันแน่นะคะ นี่คือความไร้ประสิทธิภาพและก็ความสับสนภายในหรือมันเป็นแผนซ้อนแผนหรือไม่นะคะ แหล่งข่าววิเคราะห์ไปได้ถึงสองทางเลยค่ะว่าบางคนมองว่ามันสะท้อนความแตกต่างอย่างรุนแรงในรัฐบาลของทรัมป์ระหว่างสายเหยี่ยวกับสายประนีประนอม บางคนก็มองว่าความสะท้อนแตกแยกอย่างรุนแรงในรัฐบาลของทรัมป์ค่ะระหว่างสายเหยี่ยวกับสายประนีประนอม แต่บางคนก็มองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนชอบสร้างความโกลาหล พอทุกอย่างเปิดทางแล้วนะคะ ก็จะดูก่อนว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่ยอมก่อนค่ะ และยังมีทีมที่มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่างรูบิโอ แล้วก็ยังมีคนอื่นๆของรัฐบาลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างจาร์คุนดุสเนอร์ค่ะ เป็นลูกเขยของทรัมป์มีรายงานว่าทีมของเขา แล้วก็ยังมีส่วนในการผลักดันข้อตกลงนี้เหมือนกันค่ะ คนที่นำเอกสารไปยื่นให้กับยูเครนก็เป็นตัวเขาเอง แล้วก็ยังมีทีมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างแดนเลสตอตรัฐมนตรีกระทรวงทางบกค่ะ แสดงว่ามีหลายคนส่วนในงานของรัฐบาลที่พยายามผลักดันเรื่องนี้ดิวไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีการผสานงานเท่าที่ควรค่ะ ซึ่งทรัมป์ก็เป็นศูนย์กลางเรื่องนี้เลยนะคะ เขาเป็นคนกำหนด deal deadline ที่แข็งกร้าวในแรกก็พอเจอกระแสต่อต้านอย่างหนักจากยุโรปค่ะ เขาก็ออกมาพูดทำนองว่าเนี่ยไม่ใช่ข้อเสนอสุดท้ายของผมนะ ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียของเขาโพสต์ข้อความโจมตียูเครนว่าไม่เคยแสดงความขอบคุณต่อความพยายามของสหรัฐเลยแม้แต่น้อย เหมือนเล่นบทบาทที่หลากหลายในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ทั้งความกดดันผ่อนปลนเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่บนตำแหน่งที่ควบคุมเกมอยู่เสมอ อยู่ในตำแหน่งที่ควบคุมเกมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ถูกคลี่คลายลงไปเปราะหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับการยืนหยัดอย่างเป็นเอกภาพของยุโรปไปเลยนะคะถ้ามามองภาพใหญ่สถานการณ์เฉพาะหน้านะคะ ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าวิกฤตครั้งนี้ก็ได้รอยร้าว ความเสียหายต่อความเชื่อมั่นระหว่างพันธมิตรและก็แอตแลนติกค่ะ ที่อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับยุโรปไปด้วย เหตุการณ์นี้นะคะกลายเป็นว่าเร่งปฏิกิริยาชั้นดีทำให้ยุโรปต้องหันกลับมาผลักดันแนวคิดของเอกราชทางยุทธศาสตร์หรือ Strategy Autonomy อย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ เพราะว่าพวกเขาก็ได้ตระหนักแล้วว่า ในบางสถานการณ์เนี่ยมีผลประโยชน์ของวอชิงตันกับยุโรปอาจจะไม่ได้โดยตรงเสมอไปค่ะ พวกเขาก็ต้องมีความสามารถที่จะกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ด้วย ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็มามองอีกฝั่งหนึ่งทางรัสเซียที่เคยแสดงท่าทีพอใจกับแผนฉบับแรกมากนะคะ ตอนนี้ตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากขึ้น เพราะเงื่อนไขในแผนฉบับใหม่นี้ มันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเองเลยค่ะ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแผนที่เจนีวาแล้วนะคะ การกลับมาเน้นย้ำเรื่องอธิปไตยของยูเครนทำให้รัสเซียนั้นสูญเสียความได้เปรียบที่เคยได้เกือบทั้งหมดค่ะ มีแนวโน้มสูงมากที่หลังจากรัสเซียนั้นจะพยายามยื้อการเจรจาออกไปได้นานที่สุด และถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงกรอบนี้ไว้ทุกฝ่ายที่พอใจแล้ว แต่ก็ยังมีเส้นทางข้างหน้านะที่ยังไม่แน่นอนนะคะว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังต้องขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ยูเครนที่สำคัญที่สุดคือรัสเซียจะต้องเป็นผู้เล่นหลักที่มีสิทธิ์จะยอมรับหรือปฏิเสธข้อเสนอนี้ก็ได้คำถามที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายให้ขบคิดต่อคือกรอบสันติภาพใหม่ที่เกิดขึ้นจากวิกฤตครั้งนี้มีหนทางนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงได้หรือไม่นะคะ และเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมการทูตครั้งใหม่ที่ยืดเยื้อและซับซ้อนมากกว่าเดิมกันแน่ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้าติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Work on more answers for you, and then because we're it's literally we wanted to update you, but this is literally an ongoing process. But we wanted to keep you up to date on what's happening. We will come back to you later tonight, and maybe at that time be able to answer maybe some of the specific questions that you have. But let's get let's get back to work, and we'll be back to you pretty soon.